อันนี้ทอดอะไรคะ
แคบหมูค่ะ
แคบหมู
มานะคะ แคบหมูค่ะกล้วยก็จะทำแคบหมูก็จะทำเลยชีวิตสับสนเลยค่ะ
ออเดอร์ปังๆนะคะ
ค่ะ งานเข้าเลยค่ะตอนนี้ อันนั้นคือน้ำพริก อันนี้คือแคบหมูค่ะ แคบหมูเปล่าๆกินกับส้มตำค่ะ
อ่าใครสนใจก็สั่งได้นะคะแคบหมูของเจ๊ปาน
ค่ะมาเลยค่ะ มากับน้องแต้มเลยนะคะ
สั่งในนามแต้มก็ได้นะคะ
จะมาดามแต้มค่ะ
<laughs>
อันนี้สั่งต้มยำไก่มาได้เลยนะคะ
อันนั้นอะไรลูกชิ้นเหรอ ขายลูกชิ้นเหรอ
ค่ะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้น
หมู
เนื้อลูกชิ้นหมูค่ะ ใช่อะ
สั่งมาได้
ไม่มีแป้งนะคะ ลูกชิ้นเขาไม่มีแป้งนะคะ
ออเดอร์
แบบว่าตีข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ
ออเดอร์ปังๆเลย
ค่ะ ออเดอร์มารัวๆเลย อย่าสั่งกันเยอะนะคะ แคบหมูเพราะว่าเจ๊เหนื่อยแล้ว <laughs> ทำยากด้วยกว่าจะถอนขนโอ้ย ไม่ไหวแล้วค่ะ ว่าไงคะ แคบหมูว่าไง นี่นะคะ มือช่วยอบ
มืออบ
มืออบแคบหมูนี่นี่
นี่นะคะ แคบหมูจากประเทศอังกฤษ
ส้มตำยั่วๆเลยดูเซ่ นี่
โอเคค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ